ผมวันนี้นะครับตาชัยและยายส่ายนะครับ พากันเดินทางมาที่ อีสานใต้ครับผมพา เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ท่องเที่ยวนะครับผมดูเส้นทางการเดินทางครับผม ครับตอนนี้ตาชัยมาถึงแล้วนะครับผม กำลังจะเดินทางนะครับผมเข้าไปบริเวณ ตัววัดศรีมงคลรัตนารามนะครับผมหรือถ้ำนาคาจังหวัด ศรีสะเกษอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ผมตอนนี้ตาชัยมาถึงแล้วนะครับผมกำลังจะเข้าชมบริเวณด้านหน้านะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับผมภายในด้านข้างของวัดถ้ำนาคานะครับตอนนี้ก็ตรงที่ ตาชัยถ่ายอยู่นี้นะครับเป็นจุด ล้อมรอบด้วยต้นสีมาโพนะครับกำลัง ก่อสร้างล้อมรอบไว้นะครับผม นี่นะครับบริเวณสวนด้านข้างของวัดถ้ำนาคานะครับผมที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม บรรยากาศอย่างที่ พี่น้องได้รับชมนะครับผม บรรยากาศสวยงามครับกำลังตกแต่งนะครับผม ในช่วงนี้นะครับผม มีพุทธศาสนิกชนเข้ามาเรื่อยนะครับผม ชมวิวไปเพลินๆนะครับผม ในกลุ่ม เอฟ ซี นะครับผม ตาชัยพยายามถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้เห็นนะครับผม กำลังก่อสร้างขึ้นอีกเยอะนะครับผม ก่อสร้างสิ่งสวยๆงามนะครับให้พุทธศาสนิกชนเข้ามา เยี่ยมชมนะครับผมมองเห็นสุดตาที่ตาชัยกำลังซูมนี้นะครับผม เป็นพระประธานองค์ใหญ่ครับกำลังก่อสร้างครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับผม นี่คือบริเวณด้านข้างของถ้ำนาคาของวัดศรีมงคลนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับผมยายส่ายครับผมเมื่อกี้สักครู่หนึ่งตาชัย ได้ถ่ายวิวรอบๆให้ดูนะครับผม บรรยากาศสวยงามนะครับผม ดูวิวด้านนอกก่อนนะครับผม นี่คือบริเวณทางเข้านะครับของ วัดศรีมงคลรัตนารามนะครับผม หรือถ้ำนาคาอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีษะเกษนะครับ และนี่คือภายในตัวถ้ำนาคานะครับผม บรรยากาศก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สวยงามครับผม สวยงามตระการตามากนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันอยู่ในที่มืดนะครับผม ช่วงนี้พุทธศาสนิกชนหรือญาติธรรมเข้ามากันเยอะนะครับในช่วงวันหยุดวันอาทิตย์นะครับผม ลักษณะ ขององค์ถ้ำสวยงามมากครับวิจิตรนะครับสวยงามครับ ชวนพี่น้องเข้ามากราบไหว้สักการะบูชานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับองค์พระยาภุชงค์นะครับผม บรรยากาศบางส่วนก็มืดสักหน่อยนะครับผมถ่ายทำอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยู่ในถ้ำมันมืดนะครับผม คือองค์พระนอนนะครับผม เป็นพระพุทธรูป นอนตะแคงข้างนะครับ บรรยากาศอย่างที่เห็นครับผมร่มรื่นแล้วก็เงียบสงบนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในถ้ำนะครับผม นี่คือยาพญาภุชงค์นะครับผม นี่คือบริเวณด้านนอกนะครับ เข้ามากราบองค์พระแก้วมรกตนะครับผม ที่เป็นองค์ประดิษฐานที่สูงนะครับผม ตอนนี้ยายส่ายนะครับกำลังจะเดินออกหลังจากทำบุญเสร็จนะครับผม ครับผมนี่คือองค์ พระหยกนะครับผมพระหยกขาวนะครับ ที่วัดถ้ำนาคาหรือวัด ศรีมงวัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับผม อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม นี้ตาชัยกำลังจะรีวิวส่วนด้านข้างของ เป็นสวนพักผ่อนนะครับ ให้ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าดูนะครับ ความร่มรื่นของ วัดป่า วัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับ นะครับองค์พระนายพระ นาคราชนะครับผม สวยงามครับ บรรยากาศภายในร่มรื่นนะครับผมน่าเข้ามาแวะ กราบนมัสการนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในสวนนะครับผม สวยงามและร่มรื่นนะครับ ครับและนี่คือบริเวณด้านข้างนะครับอ่า ที่ตาชัยจะพาขึ้นไปไหว้ไอ้ ไอ้สระนาคานะครับ ผมที่อยู่ด้านบน ที่เห็นในภาพนี้นะครับ ผมเดี๋ยวต้องตาชัย จะรีวิวบริเวณโดยรอบนะครับ ผมให้ดูอย่างสวยงามนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ผมน่าแวะเข้ามากราบไหว้สักการะบูชานะครับ สิ่งดีๆนะครับ เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับ อันนี้คือที่ขาดไม่ได้นะครับ ต้องเข้ามาสักการะบูชานะครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับบันดาลโชคนะครับ ผม บริเวณ วัด ศรีมงคลรัตนารามนะครับ ผมหรือถ้ำนาคาอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ผมจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ ผม ขออนุญาตเด้อผู้ยา ขออนุญาตนะครับ ผมหลังตาชัยกราบไหว้ แม่ตะเคียนแล้วครับกำลังเดินลงมานะครับผม จะให้ชมวิวไปเรื่อยนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับบริเวณสวนด้านข้างของถ้ำนาคานะครับผม บรรยากาศสวยงามมากนะครับผม แวะผ่านเข้ามานะครับ ศรีสะเกษนะครับมี จุดสวยๆหลายที่นะครับแต่ตาชัยวันนี้จะพาไปชมสองที่นะครับผม อาจจะทำเป็นสองคลิปก็ได้นะครับผมเพราะช่วงระยะเวลายาวยาวสักหน่อยนะครับผม ตอนนี้ชมบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศที่สวยงามนี้นะครับเดี๋ยว มีโอกาสตาชัยจะพาไปชม วัดใหม่ๆสวยงามในภาคอีสานให้หมดเลยนะครับผม โปรดติดตามและ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม นี่คือจุดให้อาหารปลาของด้านหน้านะครับผมทำบุญกับปลานะครับผม ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้นะครับตาชัยยายส่ายก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศด้านนอกก่อนขึ้นรถอีกทีหนึ่งนะครับผมยายส่ายครับสวัสดีครับ ครับผมนี่คือจุดเดินทางที่จะเดินไปทางออกจากวัดถ้ำนาคาวัด ศรีมงคลรัตนารามนะครับไปที่ลานจอดรถนะครับตาชัยกำลังจะเดิน เข้าไปสู่ลานจอดรถนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ญาติธรรมหรือ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มั่งมีเงินทองโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะครับผม ดังบุญกุศลที่ตาชัยกำลังเริ่มสร้างนะครับผมโดยการเดินทางสายบุญนะครับเยี่ยมชม สถานที่ต่างๆนะครับ ขอบุญกุศลนี้นะครับเกื้อหนุน เอฟ ซี และผู้ติดตามของตาชัยและคนดูทุกท่านนะครับขอให้ประสบแต่ความสุข ความเจริญนะครับ นึกสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ จบด้วยคำอวยพรดีๆจากตาชัยและยายส่ายครับผมสวัสดีครับ